วิธีการลงทะเบียนเงินดิจิทัลยืนยันตัวตนแอปทางรัฐผ่านเซเว่นได้ง่ายๆ เปิดวิธีการลงทะเบียนยืนยันตัวตนผ่านแอปทางรัฐที่เซเว่นเพื่อรองรับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ต เงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเป็นหนึ่งโครงการนะคะในการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาล ที่หลายท่านให้ความสนใจอย่างล้นหลาม เพราะรัฐบาลได้ประกาศออกมาชัดเจนว่าจะมีการเปิดให้ประชาชน และร้านค้าลงทะเบียนแจกเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตในไตรมาสที่ สาม และจะเริ่มโอนเงินให้กับผู้ที่เข้าร่วมโครงการในไตรมาสที่ สี่ ของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และสำหรับรูปแบบการใช้จ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท จะใช้จ่ายผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ ซึ่งก่อนหน้านี้สนุกมันนี่ได้นำเสนอขั้นตอนการลงทะเบียนแอปทางรัฐ เพื่อรองรับการจ่ายเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท รวมถึงคนเก่าและคนใหม่ที่ต้องการร่วมโครงการเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท จะต้องทำอย่างไรเพื่อให้ได้ร่วมโครงการดิจิทัลวอลเล็ตไปบ้างแล้ว ขั้นตอนการลงทะเบียนมี สี่ ขั้นตอนนะคะ ดังนี้ หนึ่ง ดาวน์โหลดแอปทางรัฐ เปิดแอปทางรัฐแล้วเลือกสมัครสมาชิก สแกนบัตรประชาชน และใบหน้าของผู้ใช้งาน ระบุบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านเพื่อเริ่มใช้งาน ใช้งานบริการจากภาครัฐได้ทันที และสำหรับครั้งนี้เราจะมีการโฟกัสกันที่การยืนยันตัวตน เพื่อใช้งานแอปทางรัฐผ่านเคาน์เตอร์เซเว่น วิธีการลงทะเบียนเงินดิจิทัลนะคะ ยืนยันตัวตนแอปทางรัฐผ่านเคาน์เตอร์เซเว่นทำอย่างไรบ้าง เปิดแอปทางรัฐแล้วเลือกช่องทางการยืนยันตัวตน ด้วยกดเลือกยืนยันตัวตนที่เซเว่น ระบุเลขบัตรประชาชนและเบอร์โทรศัพท์ จากนั้นกดสร้าง คิว อาร์ Code แจ้งพนักงานว่ามายืนยันตัวตนแอปทางรัฐ และแสดง คิว อาร์ Code ให้สแกน จากนั้นเสียบบัตรประชาชนที่เครื่องอ่านบัตร รับใบเสร็จ แล้วกดลิงก์ที่ได้จาก เอส เอ็ม เอส เพื่อดำเนินการต่อในแอปทางรัฐ หลังจากกดลิงก์ที่ได้รับทาง เอส เอ็ม เอส แล้วจะเข้าสู่ขั้นตอนการสแกนใบหน้าในแอปทางรัฐ ศึกษาข้อแนะนำแล้วกดเริ่มสแกนใบหน้า สแกนใบหน้าโดยจัดวางใบหน้าให้อยู่ในกรอบ เมื่อผู้ใช้งานสแกนใบหน้ายืนยันตัวตนสำเร็จ แล้วให้กดสมัครสมาชิก ศึกษาข้อกำหนดและความเป็นส่วนตัวแล้วกดทำเครื่องหมายที่ช่องสี่เหลี่ยม จากนั้นกดยอมรับ กรอกชื่อบัญชีผู้ใช้และรหัสผ่านตามคำแนะนำ แล้วกดยืนยัน ระบุพินโค้ดหกหลักเพื่อความปลอดภัยในการใช้งาน ระบุพินโค้ดเดิมอีกครั้งเพื่อยืนยันตัวตน เปิดการใช้งานอัตลักษณ์บุคคลโดยกดปุ่มใช้งาน เมื่อดำเนินการตามขั้นตอนเสร็จสิ้นแล้วกดเริ่มใช้งาน จากนั้นผู้ใช้งานสามารถเลือกใช้บริการต่างๆในแอปพลิเคชันทางรัฐได้ทันที